การขึ้นทะเบียนโรงงานผลิตสินค้าพืช วัตถุประสงค์ เพื่อเป็นการควบคุมกำกับและดูแลโรงงานผลิตสินค้าพืช ประโยชน์ เพื่อเป็นช่องทางในการติดต่อสื่อสาร ระหว่างโรงงานผลิตสินค้าพืชกับกรมวิชาการเกษตร เพื่อใช้ระบุตัวตนของโรงงานผลิตสินค้าพืชสำหรับประกอบเอกสารเพื่อการส่งออกต่างๆ เงื่อนไขการขึ้นทะเบียน โรงงานผลิตสินค้าพืชต้องได้รับการรับรองมาตรฐานสินค้าเกษตร ก่อนการขอขึ้นทะเบียนอย่างน้อย 1 มาตรฐานดังนี้ มกส 9023-2550 หลักการทั่วไปเกี่ยวกับสุขลักษณะอาหาร มกส 9024-2550 ระบบการวิเคราะห์อันตรายและจุดวิกฤตที่ต้องควบคุมและแนวทางการนำไปใช้ มกส 9035-2553 การปฏิบัติที่ดีสำหรับโรงคัดบรรจุผักและผลไม้สด มกส 1004-2557 หลักปฏิบัติสำหรับกระบวนการรมผลไม้สดด้วยก๊าซซัลเฟอร์ไดออกไซด์ มกส 9047-2560 การปฏิบัติที่ดีสำหรับโรงรวบรวมผักและผลไม้สด และมาตรฐานอื่น ๆ เช่น มกส 9046-2560 มกส 2507-2559 เป็นต้น คุณสมบัติของผู้ยื่นคำขอ 1. เป็นบุคคลธรรมดาหรือนิติบุคคลที่เป็นเจ้าของโรงงานผลิตสินค้าพืช 2. โรงงานผลิตสินค้าพืชต้องได้การรับรองมาตรฐานสินค้าเกษตรหรือ GMP 3. โรงงานผลิตสินค้าพืชที่ถูกยกเลิกหนังสือสำคัญแสดงการขึ้นทะเบียนโรงงานผลิตสินค้าพืช จะต้องขอขึ้นทะเบียนเป็นโรงงานผลิตสินค้าพืชตามประกาศนี้อีกไม่ได้ จนกว่าจะพ้นกำหนด 180 วัน 4. โรงงานผลิตสินค้าพืชที่ถูกระงับหนังสือสำคัญแสดงการขึ้นทะเบียนโรงงานผลิตสินค้าพืช จะขอขึ้นทะเบียนเป็นโรงงานผลิตสินค้าพืชตามประกาศนี้อีกไม่ได้ จนกว่าจะดำเนินการแก้ไขให้แล้วเสร็จ ขั้นตอนการขึ้นทะเบียน ยื่นคำขอตามแบบกมพ.21 พร้อมเอกสารหลักฐานต่างๆ ต่อกองพัฒนาระบบและรับรองมาตรฐานสินค้าพืชกรมวิชาการเกษตร เจ้าหน้าที่ตรวจสอบความถูกต้องคำขอและเอกสารหลักฐาน เสนออธิบดีกรมวิชาการเกษตร เพื่อพิจารณาขึ้นทะเบียนเป็นโรงงานผลิตสินค้าพืช ออกหนังสือสำคัญแสดงการขึ้นทะเบียนโรงงานผลิตสินค้าพืช กมพ. 21.1 โดยขั้นตอนการขึ้นทะเบียนจะใช้ระยะเวลารวมประมาณทั้งหมด 14 วันทำการ รายละเอียดการขึ้นทะเบียน 1. ให้ยื่นคำขอตามแบบกมพ.21 พร้อมเอกสารหลักฐานต่างๆ ต่อพนักงานเจ้าหน้าที่ หรือทางไปรษณีย์ ณ กองพัฒนาระบบและรับรองมาตรฐานสินค้าพืช หรือสถานที่อื่นที่กรมวิชาการเกษตรกำหนด สามารถยื่นเอกสารได้ต่อพนักงานเจ้าหน้าที่ หรือทางไปรษณีย์ ณ กองพัฒนาระบบและรับรองมาตรฐานสินค้าพืช หรือสถานที่อื่นที่กรมวิชาการเกษตรกำหนด 2. พนักงานเจ้าหน้าที่จะตรวจสอบคำขอและเอกสารหลักฐานตามที่กำหนด หากถูกต้องครบถ้วน จะดำเนินการเสนออธิบดีกรมวิชาการเกษตร และออกหนังสือสำคัญแสดงขึ้นทะเบียนโรงงานผลิตสินค้าพืช 3. หากเอกสารไม่ถูกต้องครบถ้วน พนักงานเจ้าหน้าที่จะเรียกเอกสารเพิ่มเติม ให้ครบถ้วนภายใน 30 วัน นับตั้งแต่วันที่ได้รับเอกสารการยื่นคำขอ 4. หนังสือสำคัญแสดงการขึ้นทะเบียนโรงงานผลิตสินค้าพืช มีอายุ 2 ปี นับแต่วันที่ออกหนังสือ 5. การต่ออายุหนังสือสำคัญแสดงการขึ้นทะเบียนโรงงานผลิตสินค้าพืช ให้ดำเนินการยื่นคำขอไม่น้อยกว่า 45 วัน ก่อนหนังสือสำคัญแสดงการขึ้นทะเบียนโรงงานผลิตสินค้าพืชจะหมดอายุ 6. กรณีหนังสือสำคัญแสดงการขึ้นทะเบียนโรงงานผลิตสินค้าพืชสูญหาย หรือถูกทำลาย พนักงานเจ้าหน้าที่มีอำนาจสามารถออกใบแทนหนังสือสำคัญแสดงการขึ้นทะเบียนโรงงานผลิตสินค้าพืชได้ โรงงานผลิตสินค้าพืชต้องปฏิบัติดังนี้ 1. ให้ความร่วมมือแก่พนักงานเจ้าหน้าที่กรมวิชาการเกษตร ในการเข้าตรวจติดตามโรงงานผลิตสินค้าพืช 2. ให้ความสำคัญแก่ผู้ตรวจประเมินจากหน่วยรับผิดชอบ ของประเทศผู้นำเข้าในการตรวจประเมิน 3. ต้องไม่นำการขึ้นทะเบียนไปใช้หรืออ้างอิงในทางที่ทำให้เกิดความเสียหาย หรืออาจเข้าใจผิดในการรับการขึ้นทะเบียนนั้นๆ 4. รักษามาตรฐานการรับรองมาตรฐานที่ได้ขอขึ้นทะเบียนโรงงานผลิตสินค้าพืชกับกรมวิชาการเกษตร 5. หากมีการเปลี่ยนแปลงรายละเอียดที่ได้ขึ้นทะเบียนไว้ ต้องแจ้งเป็นหนังสือให้กรมวิชาการเกษตรทราบภายใน 90 วัน นับตั้งแต่ที่มีการเปลี่ยนแปลง 6. กรมวิชาการเกษตรขอสงวนสิทธิ์ในการตรวจติดตาม และสุ่มเก็บตัวอย่างตามความเหมาะสม 7. กรมวิชาการเกษตรจะไม่คิดค่าใช้จ่ายในการขึ้นทะเบียนโรงงานผลิตสินค้าพืช และใบแทนหนังสือสำคัญแสดงการขึ้นทะเบียนโรงงานผลิตสินค้าพืช เว้นแต่รัฐบาลมีนโยบายให้เรียกเก็บค่าใช้จ่ายในการดำเนินการดังกล่าวได้ สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ กองพัฒนาระบบรับรองมาตรฐานสินค้าพืช กลุ่มพัฒนาระบบรับรองมาตรฐานสินค้าพืช ที่อยู่ เลขที่ 50 ถนนพหลโยธิน แขวงลาดยาว เขตจตุจักร กรุงเทพมหานคร 10900 โทรศัพท์ 029406464 โทรสาร 029406470 www.doa.go.th/psco